นี่นะครับ เอดับเพิ่ม damage หนึ่งระยะลดหนึ่งแม่นยำบวกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสายแม่นกับสาย damage นะครับ อ่า อันนี้คุ้มคุ้มมากคุ้มมาก ที่น้องสุ่มไปเก้ากล่องเก้ากล่องได้เลย แล้วก็กระบองนี่กระบองคาตานะ นี่ น้องติดใจคาตานะกับกระทะมากเลย สวัสดีครับทิกเกอร์ผม และทุกครั้งนะครับที่เราได้พบกัน ก็จะมีของใหม่ๆมาโชว์นี่กันเลยนะครับนี่เห็นไหม ขุมพลังแห่ง Booyah นะครับ มีทั้งลายคาตานะ เอดับกระทะกระบองแพนด้านะครับ และกิจกรรมนี้นะครับ สุ่มสามสิบเพชรนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลองเริ่ม เดี๋ยวเราใช้สูตรยาจกดีกว่า ในรอบนี้เราจะสุ่มเป็นครั้งครั้งรอบเลยนะกันนะ ครั้งแรกก็หนึ่งกล่อง ครั้งครั้งที่สองก็สองกล่อง อ่าอย่างนี้เลยดีกว่า มา สอง กล่อง ไปวัยรุ่น เอ้ย สุดยอดไปเลย คุณได้รับของดีๆแล้ว ตานี้ สามกล่องไปครับ ยังไม่ได้ครับผม จังหวะนี้นะ สี่กล่องยังไงเชื่อน้องต้องได้นะครับ ต้องได้แน่นอน น้องไม่มีใบคูปองลดแต่ เอาแล้วนะหนึ่ง สอง กดไลค์ก่อนกดไลค์กดไลค์ กดไลค์แล้วนะ แสดงว่าได้แน่นอน เออทุกคนเชื่อน้องต้องได้นะครับ ต้องได้แน่นอนต้องได้แน่นอน เสียใจ แล้วเมื่อกี้นะครับทิกเกอร์ลืมให้เพื่อนๆดูเลยนี่ ก่อนที่เราจะสุ่มเราต้องดูโทเค็นก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาโทเค็นเท่าไหร่ถึงเราจะแลกได้หมดนี่นะครับอ่าแต่เราจะไม่เอาหมดนี่เราจะเอาไอ้ดาบคาตานะ แล้วก็กระทะแค่นี้พอแล้วนะครับ ทั้งหมดสองร้อยโทเค็นนะครับ ในนี้ถ้าเราจะเอาสามอันนะครับไป ยาวๆครับเพียง รอบนี้ได้ เฮ้ย เห็นไหม บอกเร็วได้ครับ เอ้าออกแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะครับเนี่ย ใกล้ใกล้ใกล้จะถึงสิบกล่องแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ ได้แล้วได้แล้วเย้ คือตอนนี้เราได้ดับแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับตอนนี้เราแลกกันแลกกัน ได้แล้วได้แล้วได้แล้ววงแล้วกัน และในกิจกรรมนี้นะครับทุกคนทิกเกอร์ เกอร์หมดไป หนึ่งพันหกร้อย เพชรครับทุกคนเย้ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เปิดไม่กี่กล่องก็ อยู่แล้วครับลูก จี เอ็ม โอเล่นะครับ ถ้ามีของรางวัลใหม่ๆมา เดี๋ยวน้องจะมาสุ่มให้ดูอีกนะครับ ขอคนละไลค์ ขอคนละแชร์นะครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวน้องพาไปดูนะครับ ว่าของจริงๆในเกมมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ไปลุยกัน นี่ทุกคน เห็นไหม โอเคครับ ตอนนี้กระทะในมือก็พร้อมแล้วครับ ตอนนี้ไฟในมือก็พร้อมแล้ว ขาดไข่อย่างเดียว นี่ครับ เจอคาตานะแล้วนี่ ลองลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า กระทะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย กระทะบูย่าอันเนี้ยเนี่ย กับคาตานะบูย่าอันเนี้ยเนี่ย อันไหนมันสวยกว่ากันนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราเจอ เอ ดับเบิลยู กับ เอส พี ดี แล้วครับ เดี๋ยวเรามีเป้าด้วย เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่า เอ้ยบอย มาเอา เฮ้ย มันไปได้ไงครับเนี่ย แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เจอครบหมดทั้งสี่อันเลยครับ มีกระบองคาตานะ กระทะ แล้วก็เอดับนะครับ นี่เต็มยศเลย แล้วถ้าพี่ๆนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งหัวใจนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้น้องเกิดเหตุแล้วครับ ปืนยาวทั้งสองกระบอกเลยครับ แล้ววงก็เล็กด้วย ว้าว บักยอดอหย่างของมันวะเนี่ย ไอ้เย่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  จากเปล่าไอ้ดับใหม่